ผมชื่อเต้นะครับก็ตอนนี้เป็นบัณฑิตจบแล้วจากคณะวิศวะภาคสิ่งแวดล้อมครับ
เออที่ไหนคะจุฬา
จุฬาครับ
อยากถามเลยว่าแบบเอ้ยการรู้สึกหลังเรียนจบแล้วก็หลังรับปริญญารู้สึกไงบ้าง
เออก็เออ ก็รู้สึกดีเหมือนกันครับเพื่อนๆมากันเยอะแยะโอเคดีมากครับ
เอาความจริง
ไม่รู้สึกอะไรทั้งนั้นแบบเออก็ ดูคนเยอะแบบหนวกหูโวกเวกโวยวายเต็มไปหมดเลยครับคณะผมเนี่ยเออใครใครจะมารับปริญญาเพื่อนหรือพี่น้องอะไรที่วิศวะก็เตรียมฝ่าฝูงคนกันหน่อยนะครับ
อืมความเป็นจริง ดีมาก เฮ้ยแล้วแบบอยากรู้มากเลยอะ
อือฮึ
ตอนปีหนึ่งอะ แบบ
อืม
เรียนมันมีเรียนวิชาอะไรบ้าง
เอาปีหนึ่งเนี่ยเราคือปีหนึ่งเนี่ยก่อนอื่นถ้าเกิดสมมติไม่ได้เข้าภาครวมหรือจะเข้าภาครวมก็ตามเนี่ยวิศวะทุกภาคอ่ะมันเรียนวิชาเหมือนกันหมดแล้วบังคับเลยว่าเรียนวิชาทุกตัวเหมือนกัน
อ้าว อืม
โดยเริ่มจากก็จะเป็นแบบวิชาที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันก็อย่างเช่นแคลคูลัสฟิสิกส์ คอมพิวเตอร์ เคมี เราจะไม่มีชีวะเออดีหน่อย
ก็คือ everything ที่ไม่ใช่ชีวะ
อ่าใช่ก็เป็นเขาเรียกว่าพื้นฐานทางด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์
อืม แล้วแบบมีวิชาที่ชอบปะ
วิชาที่ชอบเหรอครับก็ถ้าเกิดปีหนึ่งก็คงเป็น ฟิสิกส์แหละ
เฮ้ย
คอมพิวเตอร์ วิชาที่ผมชอบสุดละเออ
เฮ้ย ได้เรียนอะไรอะ
คอมพิวเตอร์เรียนก็เขียนโปรแกรมเขียนภาษา
คน
Python
แค่ Python ปะ
Python อย่างเดียวเลย
ไม่มี SQL พวกแบบว่าภาษา
ไม่มีไม่มีเลยไม่มีเลยไม่มีเลย
มันใช้ได้หลากหลาย
เออมันเรียนก็คือแบบ ก็เรียนเขียน เรียนพื้นฐานเลยอะไม่ได้เรียนเอาไปใช้ทำอะไรแบบพวก Data ไม่ได้เรียนโดยเฉพาะแบบเรียนเรื่องแบบพวกประเภท ตัวแปรต่างๆเช่น list
อืม
string อะไรอีกอะ class อะไรอย่างเงี้ยเขียน class มี library ที่สอนก็จะมี NumPy อีกตัวหนึงที่เขาสอนในคลาสตอนนั้นตอนรุ่นผมเรียน
อืม เหมือนไม่ต้องพูดผมเลยเนาะเนี่ยปกติอ่ะพี่ก็ได้อืม
อ่า เออรุ่นพี่เรียนโอเค
คือ คนที่เคยเรียนของเนี้ยตอนที่เขาออกมานอคอมอ่ะก็จะเป็นภาษาซี
ภาษา C อ่า
ก็แบบเหมือนเต็มที่แต่ว่ายังพื้นฐานอยู่
อ่าฮะ
แต่ก็แอบยากอยู่แบบ มันจะมี จริงๆภาษาซีก็มีเรียน string เรียน อะไร
อ่ามันคือ
feel อย่างนั้นปะใช่ไหม
ก็เรียนแต่ array อะไรนี้คิดว่าจะเป็น list ใน Python เอาไว้เก็บข้อมูลอย่างเช่นแบบ
อืม
list array ของ string ก็เก็บเป็นตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามก็เก็บเป็นชุดข้อมูลไว้เยอะๆอันนั้นก็คือ list ใน Python ก็จะเรียนdictionary อะไรอย่างเงี้ยก็คือประเภทข้อมูลการจัดเก็บข้อมูล structure ต่างๆของข้อมูลไม่ได้เรียนมันแบบลงลึกไอ้เรื่องคอมพิวเตอร์อะไรมากๆก็คือแค่เขียนเขียนโปรแกรมไม่เป็น
อืมแค่เขียนแบบเป็น basic ยัง basic อยู่
basic อยู่ basic อยู่
แล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีวิชาไหนปะที่รู้สึกว่าเรียนแล้วรู้สึกยากมากแล้วแบบไม่ชอบเลยตอนปีหนึ่ง
ยากมากสุดปีหนึ่งคงเป็นเคมีอะไรก็ไม่รู้แล้วโดยเฉพาะแลบเคมีเออ
มีเรียนแลบ
มีเรียนแลบ
ฟิสิกส์ก็แลบ
ฟิสิกส์แลบเนี่ยก่อนอื่นอ่ะ
แลบ
ฟิสิกส์เนี่ยมันจะเรียน2เทอมฟิสิกส์1ฟิสิกส์2แล้วจากนั้นแลบอ่ะก็จะเป็นแลบฟิสิกส์1แล้วก็แลบฟิสิกส์2เรียนตอนเทอม1แล้วก็เทอม2ตามลำดับ จากนั้นเสร็จปุ๊บเคมีอ่ะเคมีจะเรียนอยู่เทอมเดียวโดยสลับกันระหว่างคอมป๊อกกับเคมีก็คือมันจะมีแบ่งครึ่งคณะไปเรียนคอมป๊อกก่อนอีกครึ่งคณะไปเรียนเคมี
อืม
จากนั้นเสร็จปุ๊บเคมีก็จะพ่วงมาด้วยแลบเคมี
อืมแบบฟิสิกส์เคมีแล้วก็ไม่มีชีวะแล้วก็เป็นมีภาษามีคอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดมีอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็น engineering material ก็จะเรียนเกี่ยวกับพวกเหล็ก
อืม
ถึงจะบอกว่า material เนี่ยเราก็ไม่ได้เรียน material เยอะอย่างที่เข้าใจนะเราในวิศวะเนี่ย material เราจะโฟกัสที่เหล็กโดยหลัก
เหล็กเลยเหรอ
ไอ้พวก เหล็กการขึ้นรูปของเหล็ก
แบบ
จะต้องใช้อุณหภูมิเท่าไหร่ถึงจะขึ้นรูปได้แข็งแรง
อืมมัน feel วิศวะอะไร
วิศวะโลหะการ
อืม
เป็นภาคของโลหะการสอน
แต่เหมือนเราก็ได้เรียนด้วย
ใช่เรียนไป
ทุกคณะเลยปะเอ้ยทุกสาขาภาค
ใช่ทุกภาคทุกสาขาเลยเออ
ไม่เรียกว่าภาคหรือสาขา
ภาควิชา
ภาคไม่มีคำว่าสาขา
สาขาไม่มีในวิศวะไม่มีคำว่าสาขา
อืม
ถ้าเกิดสมมุติมันจะมีสาขามันจะมีกรณีก็อย่างเช่นแบบอย่างปี3ปี4ของไฟฟ้าอย่างเงี้ยอาจจะเรียกเป็นไฟฟ้ากำลัง
สาขาสาขา
สาขาไฟฟ้าสาขากำลังภาคไฟฟ้าสาขากำลังภาคไฟฟ้าสาขาอิเล็กทรอนิกส์
อืม
สาขาสื่อสารไฟฟ้าสื่อสารอะไรอย่างงี้เออก็จะเป็นสาขาในไฟฟ้าไป
อืมต่างจากถ้าเป็นคณะของหนูใช่ไหมบัญชีมันจะแบบคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีภาคบริหารธุรกิจสาขาแล้วก็มีให้เลือกสาขา
เออแต่คือถ้าจำไม่ผิดเนี่ยรู้สึกว่าไอ้คำว่าสาขาเนี่ยมันจะไม่อยู่ในวุฒิ มันจะไม่ได้มีอยู่ในวุฒิอันนี้จำไม่ได้แต่มันคือเป็นเหมือนเลือกเรียนสาขามันในกลุ่มเนี้ยบังคับในกลุ่มนี้อะไร
หรอ แต่ของหนูอะมี
ก็และ
เขียนเลยว่าจบสาขาอะไร มันน่าจะแล้วแต่คณะมั้ง
แล้วแต่คณะมั้งเออแต่คือเท่าที่เห็นเนี่ยบัญชีของเพื่อน
อืม
ที่เรียนสถิติของบัญชีมันจะเปลี่ยนเป็นชื่อวุฒิเลยอะของบัญชี ก็แล้วแต่
เหมือนของถ้าสถิติมันจะเรียนเป็นวิทยามันจะจบเป็นวิทยาศาสตร์ปะ
ไม่ใช่สถิติชื่อว่าสถิติศาสตร์บัณฑิต
อ้าวเหรออ๋อแต่ว่าภาษาอังกฤษมันเป็น
ใช่
Bachelor of Science ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้เอ้ยไม่อะก็ statistics
อ๋อ
ใช่มันคือชื่อมันจะดูเท่มากเพราะว่าแบบมันจะไม่ได้เป็นอะไรนะ Bachelor of Science หรือแบบ ของบัญชีมันจะเป็นชื่อสถิติศาสตร์บัณฑิต
อ๋อ อืมเออรีวิวปีสองเลยแบบ
ปีสอง
ปีสองแบบรู้สึก
ของ
ว่าไม่มีเรียนอะไรอ่ะปีสองอยากรู้
เราเรียนเป็นเคมี อ่ะคือก่อนอื่นเนี่ยเทอมแรกมาเนี่ยจะเรียนเป็นเคมีน้ำดี
อืม
ชีวะ เสียงแล้วก็อันนี้จะเป็นวิชาภาค ส่วนวิชาหลักอ่ะ จะเป็นแบบพวกengineering mechanics ก็คือเรียนของเครื่องกล
ส่วนใหญ่กลไก
ไม่ใช่ mechanic ไม่อย่างนั้นสมมติแบบอะไรนะลูกบอลแรงกระทำต่อลูกบอลอะไรอย่างเงี้ย
เครื่องกล อืม
ไม่ได้เป็นแบบ machinery อะไรทั้งหลายแหละแค่แบบคำนวณแรงคำนวณแรงรับให้ถูก
อะไร FAMG อะไรอะอะไรสักอย่างปะ
อืมใช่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 คำนวณหาว่าถ้าเกิดมีแรงตรงนี้มาทำ แล้วมันต้องหาแรงเท่าไหร่มาเพิ่มขึ้นเพื่อให้มันอยู่นิ่ง เนี่ยคือวิชา
อืม
engineering mechanics
รู้สึกไง รู้สึกไปเลย
ก็ ถามว่า รู้สึกมันเหมือนฟิสิกส์
อืม
มปลายเลย เหมือนเป๊ะเลย
อืม
สูตรเนี่ยไม่ได้มีอะไรมากนอกจาก sigma F เท่ากับ ma sigma F เท่ากับศูนย์ แต่ความยากมันอยู่ตรงที่ ไอการที่เราต้องมานั่งแสดงวิธีทำให้อาจารย์วิศวะเห็นนะว่าแบบเราทำได้อะไรอย่างเงี้ยไอตรงเขาจะละเอียดเรื่องวิธีทำมากกว่าที่จะไปละเอียดคำตอบ
อืม
นะคือมันนอกจากนั้นมันจะเป็นในรูปสามมิติ มันจะมีแรงกระทำในสามมิติ มันจะไม่ได้แบบสองมิติที่เราทำแค่แตก x y มันจะต้องแตก x y z
อืมอ๋อมันจะเพิ่มตรง แกดเจ็ตเข้ามา
อืมใช่ใช่ใช่ แล้วก็มันจะมีเรื่องของการใช้เวกเตอร์ก็มีแบบพวกการ dot การ cross เพราะว่าพอมันมีสามมิติแล้วเนาะการ cross เวกเตอร์มันจะมีแกนในสามมิติเพิ่มขึ้นมา
โทษนะคะ
อันนี้ก็อาจจะยากก็ต้องมีพื้นฐาน math เพิ่มมาอีกนิดนึง
อืมก็คือติดแมทด้วย
ถามว่าเอาเป็นว่าวิชาพื้นฐานมันใช่ แต่ถ้าเกิดสมมติวิชาสาขา อย่างเช่นวิศวะสิ่งแวดล้อม วิศวะ พวกเคมีอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ คณิตศาสตร์จ๋าอะไรขนาด
อารมณ์เหมือนบัญชีไม่ต้องเก่งคณิต ขอแค่
นั้น
ชอบตัวเลขชอบ ดูตัวเลขเยอะๆแล้วกัน
เอออะไรอย่างนั้นแต่คือจะบอกว่าแบบบางสาขาอย่างเงี้ยมันก็ใช้คณิตเยอะอย่างเช่นไฟฟ้าโยธาอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> จริงไฟฟ้าโยธาแบบต้องเก่งเลขเลยแบบต้องชอบระดับหนึ่ง
อืม ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับอืม
อืม
ก็ถ้าเกิดสมมุติแบบสาขาที่มันไม่แบบ คะแนนไม่ค่อยสูงอย่างเช่นสำรวจอย่างเงี้ย
อืม
สำรวจมันจะดูแบบคือเป็นสาขาของโยธาอีกทีนึงแต่มัน คณิตศาสตร์มันก็เรียนแคลสามนะแต่แบบดู
โอ้โหแคลสามเลยเหรอ
แคลสามเออภาคที่เรียนแคลสามเนี่ยจะมีอยู่มีโยธามีไฟฟ้าใช่ไหมเครื่องกลเนี่ยไม่ได้เรียนไอเคมีก็ไม่ได้เรียนไอที่เรียนก็มีสำรวจ
อืม
ถ้าเกิดสาขาอื่นก็จะเป็นวิชาของแต่ละภาคไปละ ส่วนของไอเนี่ยส่วนของสิ่งแวดล้อมอ่ะ แทนที่แคลสามจะเป็น differential equation ก็ถอดสมการแบบพวก ที่มันติด diff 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 ทั้งหลายแหละจะหารูปทั่วไปออกมาให้ได้
อืม แล้วแบบมีวิชาที่รู้สึกว่าแบบชอบมากๆไหม
ชอบมากๆเลย ในภาค
<laughs> หายากเหลือเกิน
เอออันนี้ยากจริง เป็นแบบพวกวิชา คิดก่อนนึกไม่ออกจริง
<laughs> นึกไม่ออกไม่เป็นไร
คือถ้าเกิดถามตอนแรกอะอาจจะเรียนแบบพวกเหมือนแบบ วิชาน้ำอาจจะชอบพวกวิชาน้ำแบบพวก น้ำไหลในท่อน้ำไหล ผ่านเขื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออแต่ พอมาเรียนวิชาสูงปุ๊บมันค่อนข้างไปคาบเกี่ยวโยธาเยอะส่วนตัวไม่ค่อยชอบโยธา
อืม
ก็เลยเรียนไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แต่แบบโดยพื้นฐานรู้สึกชอบตัวพวกนั้น
แล้ววิชาที่รู้สึกว่าแบบไม่ชอบเลยไม่อยากเรียนอีกแล้วไม่อยากเรียนมันไม่อยากยุ่งเกี่ยวเลย
ไม่อยากเรื่องเกี่ยวเลย
หลายเรื่องเลย
เออจริงๆก็แบบเออ เรื่องเสียงเลย
<laughs> อืม
วิชาเสียงอันนี้เรียนตอนปีสองแล้วก็เรื่องความปลอดภัย safety industrial safety
เป็นชื่อวิชานี้เลย
เออวิชาเรื่องความปลอดภัยในอุตสาหกรรม อันนี้แบบคือเรื่องความปลอดภัยเนี่ยมัน ก่อนอื่นต้องพูดก่อน ไอสาขาสิ่งแวดล้อมเนี่ยเวลาที่เราไปอยู่ในโรงงานแล้วเนี่ยทำงานในโรงงานอะ แผนกที่ทำงานเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมอะมันจะอยู่ ในชื่อของ สิ่งแวดล้อมและความปลอดภัย
อ๋อ
ซึ่ง ไองานหลักของมันอ่ะก็คือดูความปลอดภัยของคนงานในโรงงานว่าแบบเขาได้รับฝุ่นเกินไหมเขานั่งทำงานนานหรือเปล่า เขาได้รับรังสีเกินไหมอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดสมมติเขารับรังสีเกินไปเราก็อาจจะต้องหามาตรการควบคุมในการอย่างเช่นแบบให้เขาใส่แมสให้เขาใส่หมวก ทำอะไรก็ได้ให้เขาลดความเสี่ยงลงซึ่งอันเนี้ยมันเกี่ยวกับเรื่องคนว่าคนมันไม่อยากทำ มันก็เลยดูเป็นเรื่องที่ยากแบบลองคิดดูแบบอะไรนะคนงานจะไม่ใส่หมวกทำงานอย่างเงี้ยเราจะจัดการเขายังไงเราเรียนมาในทฤษฎีว่าแบบเออมันต้องใส่หมวกอะแต่คนงานไม่ใส่อะเนี่ยมันก็เลยมันยุ่งยากนี้
อ๋อก็จริงมัน รู้สึกมันจัดการคือทำงานกับคนบริหารคนมันยากกว่า
ใช่
ก็เลยรู้สึกว่าไม่ชอบขนาดนั้น
อืมใช่แล้ว
อืมอันก็คือจริงๆอ่ะของพี่เข้ามาตั้งแต่ปีหนึ่งเลยใช่ไหมว่าแบบเป็นภาคสิ่งแวดล้อมแต่ว่าตอนปีหนึ่งก็ยังแบบคงเรียนวิชาเหมือนทุกคนทุกภาคอยู่
ใช่แล้วอืม ใช่
แล้วอย่างแบบปีสามอะไรเงี้ยมันมีวิชาที่แบบ เออรู้สึกเรียนแล้วมันน่าสนใจไหม
วิชาปีสามเนี่ยสนใจน่าสนใจมากที่สุดก็คือวิชา Engineering Management เป็นวิชาของภาค
อุตสาหการ
อุตสาหการใช่เออรู้ดีเออเนี่ยวิชานี้แบบคือมันเหมือนแบบจะนั่งเรียนจัดการพวกเครื่องจักรโรงงานอะไรเงี้ยแต่มันไม่ใช่เลยวิชานี้มันจะเรียนเกี่ยวกับพวกเหมือนแบบเรื่องการบริหารองค์กรบริหาร
อืม
การตลาด
Management Organization
คือเราเนี่ยอันนี้เด็กบริหารน่าจะเข้าใจมากกว่าพี่นะคืออันนี้เขาสอนตั้งแต่เรื่องแบบคือเรื่องแบบเหมือนมาเรื่องแบบพวกองค์กรระดับการบริหารต่างๆเรื่องคนต่างๆจากนั้นเสร็จปุ๊บเขาก็มาสอนเรื่องกับ
<laughs>
value added ที่มี process อะไรที่มันไม่ได้เลยก็คือแบบในเรื่องของแบบว่า คือ ไอ ไอการเปลี่ยนสถานที่สินค้ามันเปลี่ยนสถานที่แต่แค่คือเหมือนขวดน้ำขายอยู่ที่หนึ่งกับอีกที่หนึ่งอ่ะมันแค่เปลี่ยนสถานที่มันเพิ่ม value added ได้เพราะมันเปลี่ยนสถานที่อย่างเงี้ยใช่ไหมเออหรือแบบอะไรนะเราผ่าน
ใช่
process จากการที่มันเป็นพลาสติกเราขึ้นมาเป็นรูปขวดน้ำมันก็เพิ่ม value ในตัวมันเราขายราคาเพิ่มขึ้นได้
ใช่
เอออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นในเรื่องของแนวโน้มในเรื่องการบริหารและไอ้วิชาส่วนที่ชอบส่วนที่รู้สึกไอ้วิชาเนี้ย นอกจากไอ้เรื่องพวกนี้แล้วเขาก็ยังมีสอนเรื่องพวกการตลาด วิเคราะห์การเงินเศรษฐศาสตร์อะไรเรียกว่าอะไรวิศวกรรมเศรษฐศาสตร์วิศวกรรมอะไรอย่างเงี้ยเรื่องจุดคุ้มทุนในการโครงการความเป็นไปได้ของโครงการต่างๆถ้าเราจะเริ่มโครงการใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องวิเคราะห์ตรงไหน
อืม
อะไรอย่างไง เนี่ยก็เลยเป็นรู้สึกว่าเป็นวิชาที่ชอบที่สุดในปีสาม
ชอบแล้วมันดูแบบมีประโยชน์ปะ
เออมีประโยชน์ไหมตอนนี้ก็รู้สึกไม่ได้เอาไปใช้อะไรเท่าไหร่แต่ก็
เอ้า <laughs> ก็นั่นแหละ
ก็แต่รู้สึกว่าเป็นอะไรที่น่าจะเอาไปใช้ได้จริงอ่ะเอามาคุยกับเพื่อนก็พอจะรู้เรื่องในเรื่องภาพรวมในการทำธุรกิจ
มันก็บอก อืมแต่หลักๆก็รู้สึกว่ายังแบบ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เอามาใช้อะไรเท่าไหร่
มันก็ยังไม่ทำงานเนาะก็ยังไม่เห็นหรอกอืม
ก็ยังไม่เห็นภาพ
อืม
แล้วแบบเอิ่มมีวิชาที่เรารู้สึกว่าแบบ โหยากมากเลยอะ ปีสามอะยาก ยากแบบ
ปีสามเนี่ยถ้าเกิดยากจริงๆอ่ะอยู่เทอมสองมันชื่อวิชาการ อ่า การจัดการขยะอันตราย
โอ้โห เบสเนี่ยอ่ะมันชื่อของ
Hazardous Waste Management Hazardous Waste Treatment มั้งไม่ใช่การจัดการ
คอนเสิร์ต ชื่อ
Treatment คือเราจะเรียน การจัดการเลยอะเรื่องการกำจัด ขยะอันตรายเนี่ย คือต้องบอกก่อน มันเป็นเรื่องของแบบ ถ้ามันเข้าไปสู่ในสิ่งในร่างกายเราเนี่ยมันตกค้างมันไม่ย่อยสลายมันไม่สามารถกำจัดได้มันก็ตกค้างไปเรื่อยๆอย่างเช่น ไอ้พวกเหล็กโลหะหนักอะไรเงี้ยเนาะไม่ใช่เหล็กโลหะหนักไม่ใช่เหล็ก
เหมือนอะไรไอ้พลาสติกไมโครพลาสติกปะ
ไมโครพลาสติกนี่ก็ใช่เนี่ยแต่ไมโครพลาสติกเรายังไม่รู้ว่ามันมีส่งผลต่อสิ่งสุขภาพมากน้อยขนาดไหนอย่างเช่นพวก lead อะไรเงี้ย คือไอเดียก็คือถ้าเกิดสมมติมันตกค้างลงไปในสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นลงไปในน้ำอย่างเงี้ยปลาตัวเล็กมันกินลงไปมันจากนั้นเสร็จปุ๊บปลาตัวใหญ่ก็กินเข้าไปอีกมันกินปลาตัวเล็กหลายตัวซึ่งมันก็จะได้รับการตกค้างสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไอตัวที่มันกินกินกินมันก็จะได้ตกค้างความเป็นพิษเยอะขึ้น
อืม อ๋อ แล้วมันจะสะสมขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มาถึงคนเนี่ยที่คนกินปลาทุกวัน
อ๋อ
คนก็จะรับ พิษตรงเนี้ยเข้าไปเยอะๆ ไอ้ครึ่งกลางภาคเนี่ยเราก็จะเรียนเรื่องไอ้ความเป็นพิษการสะสมอะไรตรงเนี้ยจากนั้นเสร็จปุ๊บพอปลายภาคเนี่ยความสนุกมันจะอยู่ตรงนี้ก็คือในเรื่องของการกำจัด มันออกสู่สิ่งแวดล้อมมันก็จะมีกระบวนการบ้าๆบอๆเต็มไปหมดก็เนาะอันนั้นก็แบบยากนิดนึง ส่วนใหญ่กระบวนการที่เป็นเคมีเนี่ยแหละ
อืม
ซึ่งจริงๆ ก็ ฟิสิกส์ก็ทำได้แต่แบบเคมีน่าจะไอ้นั่นกว่า
เพราะนี่เหมือนเคยจำได้ว่าตอนอยู่เตรียมอุดมอ่ะจะมีรุ่นพี่วิศวะสิ่งแวดล้อมเนี่ยแหละเขาทำโปรเจกต์อะไรสักอย่างอยู่อ่ะแล้วเขาก็มาที่เตรียมไว้มาโปรโมทไอ้ถังขยะที่แบบมีรีไซเคิลพลาสติกรีไซเคิลอะไรพวกนั้นอ่ะเอาแบบถังอันนั้นแหละมาตั้งที่เตรียมไว้ตรงโรงอาหารไว้แล้วเขาก็เหมือนแบบมาช่วยบอกว่าแยกอย่างนี้นะเอาอย่างนี้แล้วก็แบบมีเกมมีของมาแจกอะไรพวกนี้แล้วก็เหมือนมีมาพูดเกี่ยวกับให้ความรู้เรื่องเมื่อกี้อย่างเรื่องเมื่อกี้เขาก็เอามาพูดอยู่ว่าแบบ
อืม อืมฮึ อ่า อ่า อ่าฮะ
เออก็พูดถึงพวกไมโครพลาสติกว่าแบบมันก็มีอยู่ทั่วไปตามแหล่งน้ำหรือตามขวดน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีซึ่งมันมองเห็นไม่ได้มันไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า
อืม ใช่
แล้วเราก็บริโภคอยู่ทุกวัน
อืม
เออเราก็จะมีคนที่แบบตั้งคำถามว่าแล้วถ้าเรากินอย่างเงี้ยทุกวันอ่ะมันจะเป็นอันตรายไหมต่อร่างกาย
อืมอันนี้ไม่มีใครตอบได้แล้วใน เชิง ใน ฝั่งวิทยาศาสตร์ เราก็มีเครื่องมือในการตรวจจับแล้วซึ่งแต่คือมันเป็นเครื่องมือตรวจจับ ค่อนข้างละเอียดอ่อนซึ่งมันต้องทำในแลบระดับสูง
อืม
เราทำไม่ได้ในเชิงสเกลใหญ่ แล้วอะไรอ่ะ ในฝั่งวิศวะ การกำจัดมันอ่ะค่อนข้างยากตอนนี้ทำ เรียกว่าแบบถ้าเกิด ไม่มีเงินมากพอก็ไม่สามารถกำจัดมันได้
อืม
อืม
ก็คือมันก็ต้องมี funding ไว้ด้วย
ใช่ใช่ใช่เรื่องสิ่งแวดล้อมมันเป็นเรื่องต้องลงทุนนะมันเหมือนเป็นคอร์ส ที่พ่วงขึ้นมาเออ
มหาศาล ซึ่งมันก็แล้วแต่บริษัทว่าเขาจะ เอาหลักตรงเนี้ยเขาจะยอมจ่ายหรือเปล่า
ก่อนอื่นมันถูกบังคับด้วยกฎหมายก่อนแล้วเนาะในเรื่องของการปล่อยน้ำเสียอะไรต่างๆแล้วเขาจำเป็นต้องควบคุมมาตรฐานน้ำให้มันได้ตามมาตรฐานอยู่แล้วอะแต่คือมันประเทศไทยอะเนาะมันก็อาจจะมีอะไรเบื้องหลังเบื้องลึกเบื้องหลังกันเออ
อืม มึงล่ะจี
ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่คือถ้าเกิดว่ากันตามเนื้อผ้าจริงๆอ่ะไอ้ตรงมาตรฐานของประเทศไทยก็ค่อนข้างสูงอยู่คือถ้าเกิดสมมติไอ้น้ำที่เราปล่อย จากโรงงานเลยเนี่ย เราอาจจะเราประเทศไทยอาจจะคิดว่ามัน ผ่านมาตรฐานแล้วปล่อยได้ ถ้าเกิดไปปล่อยที่ญี่ปุ่นเนี่ยคุณอาจจะโดนอยู่
อาจจะไม่ได้แล้ว
อืมใช่ใช่ใช่
แล้วถ้าอย่างแบบอย่างเช่นอย่างเงี้ยน้ำประมาณเนี้ยที่ญี่ปุ่นอ่ะมันจะแบบใสกว่านี้ไหมมันจะดูหรือว่าก็จะประมาณ
ก็แล้วแต่ที่นะแต่คือถ้าเกิดสมมติเป็นแม่น้ำลำคลองอะถามคือเคยทำโปรเจกต์ในญี่ปุ่นเขาบอกว่าเมื่อสมัย20 ปีที่แล้วอ่ะไอแม่น้ำซูมิดะริเวอร์ที่เป็นแม่น้ำสายหลักของโตเกียวอ่ะเขาก็บอกว่ายังมีขยะเต็มไปหมดตอนเมื่อ20 ปีที่แล้วแบบมีน้ำสีดำอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าเป็นแม่น้ำที่ไม่ได้สะอาดแต่บอกตอนเนี้ยขยะก็เริ่มหายไป เขาก็บอกว่าเหมือนมีมาตรการในการจัดการประเทศไทยก็อาจจะยังไม่มีมาตรการในการจัดการเนี่ยไอเรื่องต่างๆเนี่ยรู้สึกว่าไอขยะแม่น้ำลำคลองอ่ะมันน่าจะมาจาก การใช้ชีวิตมากกว่าพวกอุตสาหกรรม
ใช่
เพราะว่าไอ้แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมันผ่านมาจาก ก็ไม่ใช่วะเดี๋ยวก่อนถ้าเกิดสมมติมันมาจากอยุธยามันจะมาจากโรงงาน
อ
เออืแต่คืออะไรนะ
ม
คือถ้าเกิดสมมติมาในกรุงเทพอะมันจะผ่านจากไอ้ เนี่ยแหละพวก บ้านเรือนต่างๆปล่อยทิ้งลงมาไอ้แม่น้ำแสนแสบคลองแสนแสบเนี่ยจะเห็นได้ชัด
ส่วนตัวรู้สึกว่าพวกโรงงานเขาก็จะมีระบบของเขาอยู่แล้วการจัดการของเขาอยู่แล้วแต่ว่าคนทั่วไปครัวเรือนทั่วไปอ่ะมันก็ยังคงใช้ชีวิตแบบสบายเหมือนเดิม
อืม อ่าใช่ใช่ใช่มันจะมีกฎของกทมว่าอะไรนะจะเก็บค่าบำบัดน้ำ คนเราจะยอมจ่ายป่ะคือถามว่าถ้าเกิดสมมติบ้านเรามีระบบบำบัดน้ำที่ดีแล้วอะแล้ว
แต่คนยังไม่เห็น value ในการที่แบบอย่างเช่นค่าขนาดไอ้ค่าเก็บขยะเก็บบ้านละเท่าไหร่20ป่ะ
อืม
20อ่ะแล้วคือแต่ว่าดูจากปริมาณขยะที่เราก่อในแต่ละวันอะรวมๆไม่รู้กี่ตันเกือบกี่กิโลกี่ตันแล้วแบบรวมทั้งกทมอะรู้สึกว่าแบบ เขาควรจะเก็บเยอะกว่านี้ด้วยซ้ำ
อ่าถ้าคน
ถ้าเก็บอย่างเงี้ยคนมันไม่ตระหนักหรอกมันก็แค่แบบจ่ายไป20แล้วที่เหลือคนก็มาจัดการเองอะ
ประเด็นคือตรงนี้เขาเก็บเท่ากันทุกบ้านไง
เออ ใช
แต่คือประเด็นคือเขาอาจจะไม่ได้บอกว่าถ้าเกิดคุณทำดีอ่ะ
่ อืม
คุณจ่ายน้อยลงคนทำแย่คุณจ่ายมากขึ้นเรายังไม่ได้มีใครเฉลี่ยในการบอกพอจ่ายทุกคนเท่ากันคนก็ไม่อยากทำเพราะรู้สึกว่าเราจ่ายไปแล้ว
ใช่แล้วมันเหมือนที่มันไม่มีระบบ track หรืออะไรสักอย่างที่แบบ มันเรียกอะไรเดียว
เออจะติดตามว่าแบบคนบ้านเนี้ยแบบมีบาปสูงบ้านนี้มีบาปต่ำอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังไม่มี
ทิ้ง อืมทิ้งถูกหรือเปล่าอะไรเงี้ยอย่างญี่ปุ่นก็จะมีใช่ไหมแบบ
จะทิ้งเอออะไรอย่างเงี้ย อืมถ้าผม
อืม
เอาทิ้งผิดเอาทิ้งอะไรอ่ะ จะมีใบแดงส่งมาเลยที่บ้านอืม
ใบแดงเลยเหรอ คือมันจะแบบมี track ไว้เลยใช่ไหมว่าแบบ
อืมเขาก็ตามได้ว่าแบบใครทิ้งผิดทิ้งถูก
ระบบเขาไปไกลกว่าเราเยอะ
อืม
พูดแล้วแบบ <laughs> ประเทศไทย ข้อดีอะไรคะ
มัน
มันก็
มันดูคืออย่างที่บอกแหละถ้าเกิดมองมุมมองที่ ประเทศไทยอ่ะเริ่มต้นพัฒนาพร้อมกันตอนสมัยยุคร5ตอนนั้นประเทศญี่ปุ่นเป็นสมัยเมจิ ตอนนั้นอ่ะญี่ปุ่นก็เริ่มมีรถไฟ ประเทศไทยก็เริ่มมีรถไฟเท่ากันแต่
เป็นรางรถไฟ
รถราง
เป็นรถราง
รถเครื่องจักรไอน้ำอ่ะโอเคจากนั้นปุ๊บคือตอนนั้นอ่ะเราเริ่มพร้อมกันนะแต่พอมาลองดูตอนเนี้ยญี่ปุ่นมันมีอะไรชินคันเซ็นมีอะไรแต่รถไฟไทยก็ยัง อยู่ในแบบที่เราเห็นนะ
มันเหมือนตามหลัง10-20 ปี
เรียกได้ว่าเราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแล้ว
<laughs>
นั่นแหละเออ
มันเหมือนแบบเขามีรถไฟความเร็วสูงแบบเร็วมากๆมากๆมากๆส่วนเราก็ยังคง
เราก็ยังคงเป็นอย่างที่เราเห็นนั่นแหละ
ตามรอยตามหลังเขาเดินเข้าตามต้อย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 อยู่
ก็ นั่นแหละนะมันก็คงต้องเดี๋ยวมันก็คงจะดีขึ้นในสักวันละมั้งไม่รู้เหมือนกัน
นี่คือในสัตว์ โอเคเดี๋ยวข้ามมาบ้างเออ
อืม
เมื่อกี้ถามปีสี่ยัง
ปีสี่ยังอ่ะ
ยังใช่ไหมปีสี่แบบขอวิชาเด็ดๆสักวิชาหนึ่งแบบ
อืม
<laughs> เด็ดๆแบบไหนก็ได้
ปีสี่เนี่ยจะเป็นวิชาออกแบบส่วนใหญ่
อ่า
คือปีสี่เนี่ยที่ชอบที่สุดเลยก็คือเป็นออกแบบ เขาเรียกว่าระบบสุขาภิบาลภายในบ้าน ออกแบบระบบท่อต่างๆก็ เราจะเรียนรู้เลยว่าแบบเราต้องเก็บน้ำที่ไหน เราจะต้องมีปั๊มกี่ตัวในการส่งน้ำขึ้นไปในตึกสูงกี่ชั้นเราจะคำนวณเป็นหมด
ว้าวโห
แล้วเราจะรู้ condition ต่างๆในการก่อสร้างด้วยอย่างเช่นบ่อน้ำเนี่ย เราห้ามขุดลึกเกิน5 เมตร ถ้าเกิดขุดลึกเกิน5 เมตรต้องคุยกับโยธาแล้วว่าต้องใช้โครงสร้างเพิ่ม หรือ ถ้าเราสมมติบ่อน้ำไปอยู่ข้างบนตึกสูงๆแล้วเราส่งน้ำลงมาน้ำมันก็มีน้ำหนัก เราก็ต้องคุยกับโยธาว่าเราจะต้องรับน้ำหนักนี้เพิ่มเท่าไหร่
มันต้องทำงานด้วยกัน
ใช่วิศวะเราทำงานด้วยกันหมด แล้วอย่างเช่นอะไรนะ เคยเห็นสปริงเกอร์ไหม สปริงเกอร์เนี่ย มันก็มีกฎหมายอยู่ว่าให้ห่างกันเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ถ้าเกิดสมมติมันไปชนกับหลอดไฟอะทำไงเราก็ต้องไปคุยกับสถาปัตย์ เราต้องไปคุยกับไฟฟ้าว่าเราเนี่ยตรงนี้มันชนกันเนี่ยคุณใครจะเลื่อน
<laughs> คือ เคยเห็นแบบที่บ้านอ่ะบนดาดฟ้ามันจะมีถังใหญ่ๆ
อืม
อันนั้นมันเป็นถังอะไรอ่ะถังเก็บน้ำความร้อน
ถังเก็บความดัน เพื่อเก็บน้ำแหละง่ายๆ
เหมือนแบบ มันจะอยู่ดาดฟ้าแล้ว
บ้านกี่ชั้น
สามสี่ชั้นอะ
ก็ได้ปกติถ้าเกิดเป็นตึกปกติเขาคงไม่ขุดใต้ดินเพื่อทำน้ำอ่ะเขาคงเป็นดาดฟ้ามันง่ายสุด ทีนี้ ว่าแล้วก็มาพูดกันหน่อยดีกว่าไอ้น้ำที่อยู่ดาดฟ้าเนี่ย มีความเสี่ยงในเรื่องนึงก็คือพอมันโดนแดดเยอะคลอรีนมันระเหยออกไปหมดทีนี้แบคทีเรียมันเกิดขึ้นได้ต้องระวัง
เป็นพวกตะไคร่เป็น
แล้วค่อย จะเกิด biofilm เลยอะ
ไปออกซิ
biofilm เป็นแบบ เป็นเหมือนแบบ เป็นแบคทีเรียลอยตัวเต็มน้ำเลยอะ บางทีแบบเปิดน้ำประปาเปิดน้ำก๊อกอะ มันก็คือทีนี้เดี๋ยวเล่าก่อนทำไมมันต้องมีถังนั้น คือตามกฎหมายเนี่ยเราไม่สามารถ ดึงปั๊ม เราไม่สามารถแบบเปิดก๊อกปุ๊บเราดึงจากประปาได้เลยเพราะมันจะแย่งแรงดันน้ำกันลองนึกถึงแบบอะไรนะถ้าเกิดสมมติเราเปิดก๊อกในบ้านทุกก๊อกเท่ากันน้ำมันจะเอื่อยใช่ไหมทีนี้ถ้าเกิดสมมติเราเปิดก๊อกจากน้ำหลักอะจากนั้นจะปุ๊บทุกบ้านเปิดพร้อมกัน ไอท้ายท่ออะไม่มีน้ำเลย ทีนี้กฎหมายก็เลยบอกว่าทุกคนนะจะต้องสูบน้ำขึ้นมาไว้บนถังก่อนแล้วจากนั้นเสร็จปุ๊บเปิดน้ำกี่ท่อก็เปิดก็ดึงจากน้ำบนถัง
อื
เพื่อให้น้ำทุกบ้าน
ม
มันมีแรงดันเท่ากัน
ไม่ความรู้ใหม่
ทีนี้ อ่ะทีนี้ไอ้น้ำที่มันมาค้างบนบ้านเนี่ย มันถ้าเกิดมันค้างนานเกินไปอ่ะมันก็จะเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นแหละคือน้ำมันสกปรกเกินไปเพราะงั้นไอเนี่ยมันต้องมีการ maintenance เนาะ
คือที่บ้านเคยเปิดน้ำแล้วน้ำมันเหมือนแบบมีตะไคร่เขียวๆอะ
อันนั่นแหละไอ้บ่อนี่แหละมันไม่ใช่มาจากประปานะคือคนอาจจะคิดว่าน้ำประปามันสกปรกแต่มันเป็นที่ไอ้บ่อข้างบนอ่ะเราสกปรก ต้องไปดูตรงนั้น
ตอนนั้นก็ด่าด่าด่ามาเยอะเลย <laughs> ด่ามาเยอะเลยว่าอีน้ำไม่สะอาดเลยอ๋อมันเป็นที่เราที่บ้านเราเอง
ใช่ใช่ใช่คือ เออใช่คือมันชอบมีคลิปในไอจีในเรียวอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบคืออันเนี้ยเป็นอะไรไม่รู้ทุกคนแบบมีอะไรตะไคร่เต็มเต็มน้ำบ้านเราเลยเหมือนถังบางคนอ่ะเขาจะมีถังน้ำไว้หน้าบ้านตรงโรงจอดรถอ่ะอันนั้นอ่ะเขาก็อาจจะเขาถ้าเกิดเขาสงสัยเขาอาจจะมาเปิดได้แต่ถ้าเกิดมันอยู่แบบดาดฟ้า
ใครจะมาเปิด
ใครมาเปิดเออถ้าเกิดไม่ได้เรียนมาก็ไม่รู้หรอกอืม
แล้ว เออใช่ถ้าไม่เรียนมาคงไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้นี่เองถึงมันถึงมีไอ้พวกแบบเขียวๆมันแบบไบโอฟิล์มปะ
อืม ใช่เออไอ้สีเขียวจะเป็นสาหร่าย
สาหร่าย
ถ้าเกิดถ้าไบโอฟิล์มจะเป็นสีน้ำตาลจะมีกลิ่นเหม็นด้วย
อ่า รู้ความรู้ใหม่มาก
อืม
คือเพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่มันเป็นอย่างนั้นตลอดเลยแล้วรู้สึกว่าแบบ งงว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วแบบ
แล้วแก้ไงต่อ
เรียกช่างสักช่างหนึ่งมา
เรียกช่างต้องเรียกช่างแหละเออ
จำได้ว่าเรียกช่างแบบแม่ก็เรียกช่างมาแล้วก็ทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
อืมต้อง
ซึ่งเราก็ไม่รับรู้อะไร
ก็เออนั่นแหละถ้า ถามว่าต้องบ่อยขนาดไหนนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันก็แต่ว่ามัน